แต่นี่ถ้าเขาลอกลองมาเนี่ยเราลองดู มันต้องจัดระบบอะให้เร็วตัวเนี้ย มันจะมีคือ step หนึ่งอะพร้อมแล้ว step สองรอ step สามรออะไรเงี้ยใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่ามองมองเดียวทั้งแปลงสี่สี่พันไร่ไม่ใช่อะต้องไล่ step ไปที่มีเอา จะเอายังไง เพราะตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวช่วยว่าเอาโอเคได้ผลปั๊บยังไงตลาดมีแล้วอะไรแล้วผลดีปั๊บเนี่ยเงินมีปั๊บเนี่ย มันจะเริ่มตามกันไง แต่ถ้าอันนี้มันไม่เกิดเนี่ยมันจะมองเฮ้ยข้อนี้มันจะไม่ได้ตลาดไม่มีแล้วจะทำทำไมอะไรเงี้ย นี่คือเกษตรกรนะ
ถ้าทำเยอะ ก็ไม่มีตลาดอีก
ไม่มีอันนี้เขาโอเคแล้วเนี่ยเขามาทำราคาไง
ไม่พูดถึงที่ที่แล้วมาเกษตรกรความรู้สึกเขา
ใช่ ใช่
นี่ แต่ก่อนก็ปลูกยูคาเดี๋ยวก็โค่นยูคามาปลูกอ้อยเดี๋ยวก็โค่นอ้อยไปปลูกมันเดี๋ยวก็เลิกมันมาปลูกอ้อย
แต่ แต่ตอนนี้ตลาดมาแล้วเร็วจะทำไม่ได้ ไม่ได้
นั่นคือปัญหาเขาที่เป็นหนี้เป็นสินเยอะเลย พอทำอ้อยเยอะๆโดนกด
โอ้